ลูกค้าค่ะมาแน่นร้านแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ ให้ความไว้วางใจนำเหรียญนำธนบัตรมาขายป้านาถค่ะ ขอบคุณมากค่ะซื้อหมดแหละเหรียญครุฑเนี่ยก็เหรียญละ20 บาท
อ้าวนี่หมดไป
แบงค์นี่ก็
นี่เท่าไหร่เนี่ย
หน้าแบงค์ 60 75ป่ะ
เท่าไหร่ ไม่รู้เท่าไหร่
75 บาท
เออเอาหมดไป
อัดไว้
75
ค่ะเดี๋ยวปลิว
แล้วเนี่ย25 บาท
เอ้ยโอ้แสดงว่าดูคลิปเก่านานแล้วใช่ไหมโหอะไรแสดงว่าเป็น FC เก่าเมื่อก็20มาเป็นปีแล้วนะ
เนี่ย
ค่ะ
จะดูคลิปแล้วมัน25
ใช่งั้นก็เป็นปีแล้วล่ะงั้นแสดงว่าเป็น FC เก่า เหรียญ5 บาทเรือหงส์พศ2530ค่ะหงส์30นะคะรับซื้อเหรียญละ7 บาทค่ะ หงส์31รับซื้อเหรียญละ20 บาท5 บาทหงส์เขามี29ด้วยนะคะลองสังเกตดูค่ะเผื่อเจอ เหรียญ1 บาทเรือหงส์พศ2520ค่ะ บาทหงส์2520รับซื้อเหรียญละ1 บาท50 สตางค์ค่ะ1 บาท 50 สตางค์หรือ6 สลึงเท่านั้นนะคะป้านาถยังไม่อยากให้ทุกคนขายนะคะเพราะว่าตอนนี้ราคาเขาถูกเกินไปนะคะเก็บไว้ก่อนค่ะอย่าเพิ่งขายนะคะเหรียญละ1 บาท 50 สตางค์ค่ะ1 บาทเรือหงส์ปี2520เหรียญ1 บาทหลังวัดค่ะพศ2525ค่ะเหรียญ1 บาทหลังวัดพศ2525รับซื้อเหรียญละ1 บาท 50 สตางค์หรือ6 สลึงเท่านั้นนะคะป้านาถยังไม่อยากให้ขายค่ะเก็บได้เก็บก่อนนะคะเพราะราคาตอนนี้1 บาท 50 สตางค์เท่านั้น ค่ะดูได้ค่ะ สอบถามได้เลยนะคะ ค่ะดูได้ถามได้ค่ะ ธนบัตรแบบนี้ก็รับซื้อค่ะมาเอามาได้เลยค่ะใครมีธนบัตรมีเหรียญนะคะเอามาตีราคาได้ค่ะตีราคาให้ฟรีค่ะ ร้านป้านาถตลาดไทยค่ะดูความวุ่นวายของการซื้อขายของป้านาถนะคะเนี่ยค่ะ ก็ มาค่ะทุกคนต้องการขายเหรียญซื้อเหรียญมาได้เลยค่ะ ร้านป้านาถยินดีต้อนรับเหรียญ20 บาทนิกเกิลนะคะแบบนี้นะคะไม่รับซื้อค่ะรับแลกหน้าเหรียญทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่
4,000
4,000 บาทค่ะลูกค้าเอามาแลกหน้าเหรียญนะคะเนี่ยค่ะไม่รับซื้อค่ะรับแลกเท่านั้น ทั้งหมดนี่คือเป็นเงินแลก 4,000 บาทค่ะแลกเท่าหน้าเหรียญใครจะแลกต่อมาได้เลยปกติเหรียญที่แบบใช้จ่ายอยู่ตั้งทอนยังไม่เป็นราคารับซื้อ
อ่า
อันนั้นเหรออ่ะ
อันนี้ผมคัดไว้นะอันนี้ผมเสียเงิน
โอเค ป้านาถตลาดไทยโซนคลองถมนะคะร้านป้านาถค่ะบรรยากาศร้านป้านาถก็จะประมาณนี้นะคะตลาดไทยคลองถมวันพฤหัสบดีค่ะวันอังคารและพฤหัสบ่ายโมงถึง3 ทุ่มค่ะเจอกันร้านป้านาถตลาดไทยนะคะซีมาจากไหนนะ
ลพบุรีครับ
โอ้ยมาจากลพบุรีมาหาป้านาถขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากจริงๆที่ไว้วางใจเอาเหรียญมาขายให้ป้านาถ มาจากลพบุรีก็มาวันนี้มาจากหลายที่เลยค่ะมาเยอะมาจากต่างจังหวัดเยอะค่ะ นะมีอะไรก็เอามานี่แหละค่ะเอามาขายป้านาถ